ขอบคุณมากนะน้องเมย์ นะครับโอ้โหดูแลจัดร้านสวยงามมากเลยทีเดียว ขอบคุณน้องเหน่งด้วย
ครับผมไม่เป็นไรครับ
ครับผม
ตามสบายเลยครับ รออะไรอยู่พี่
อันนี้ก็เช็คความเรียบร้อยพอดีวันนี้เป็นวันเกิดของมหาเศรษฐี
วันเกิดของใครนะครับ
คุณผดุงชัย
อ๋อวันเกิดคุณผดุงชัยเขาไม่ได้เรียกวันเกิดครับ
เอ้าไม่เรียกวันเกิดเรียกอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าวันคุณแม่เจ็บปวด
มันจะเจ็บปวดได้ไงคุณเหน่ง
เอ้าตอนแม่คุณคลอดมาแม่คุณยิ้มร่าเริงเหรอฮะ
เอ้า
ก็ต้องนอนเจ็บปวดร้องโอดโอยโอดโอยโอยไม่เอาอีกแล้วไม่เอาอีกแล้วดูสิไหมยังไม่ทันละลายท้องอีกแล้ว
คนแรกได้ผู้ชายคนต่อไปก็อยากได้ผู้หญิง
อ๋อ
นะครับอุ้ยท่านมาแล้วท่านมาแล้ว
เฮ้ยตามสบู่แล้ว
ทานสบาย
ได้
เมื่อกี้เสียงใครตามสบู่
คุณเหน่งฮะเจ้าของสถานที่สวัสดีครับคุณผดุงชัย
เมธา ขอบคุณมาก
งานวันเกิดวันนี้ผมดูแลให้เรียบร้อยหมดแล้วครับแต่โอ้โหคุณผดุงชัยไม่ต้องมาดูด้วยตัวเองก็ได้นะครับงานวันเกิดผมจัดให้เรียบร้อยอยู่แล้ว
ถ้าฉันไม่ลงมาและเอาใจใส่เนี่ยทุกอย่างมันก็จะไม่ perfect ฉันก็เลยอยากจะทำทุกอย่างให้มันดีงานของฉันเนี่ยเสียหน้าไม่ได้นะ
ไม่มีเสียหน้าแน่นอนครับผมว่าคุณเข้าไปพักผ่อนในห้องพักก่อนดีไหมไปทำผมทำอะไรให้ดีก่อนนะฮะทางนี้เดี๋ยวผมดูแลให้
ไม่เป็นไรฉันก็ทำมาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
อ๋อครับครับ
ใช่เดี๋ยวเขาโกยจากข้างหลังมาเลยดิ โกยจากข้างหลังมาเลย
เป็นการเซอร์ไพรส์เลยนะฮะ
ใช่ใช่เมธา
ครับ
ไหนๆวันนี้ก็เป็นวันเกิดของฉันเนี่ย
ครับ
อวยพรฉันหน่อยสิ
ก็ขอให้คุณผดุงชัยมีความสุขมากๆสุขสันต์วันเกิดครับ
ฉันไม่ได้ยินเลยอ่ะ
สุขสันต์วันเกิดครับคุณผดุงชัย
เอา ดังกว่านี้ได้ไหม
สุขสันต์วันเกิดครับ คุณผดุงชัย ผมเกรงว่าเดี๋ยวแขกผู้หลักผู้ใหญ่มาจะมาเห็นภาพอันนี้เข้า
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกเมธา
ครับ
นี่แล้วฉันถามจริงๆนะพวกเด็กนางงนางงามอะไรเนี่ยที่ฉันจะเอามาดูแลแขก entertain แขกเนี่ยไปไหนกันหมดพวกลูกๆฉันอะ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะว่าเขาพร้อมยังเอ้ย
สวัสดีค่ะคุณแม่ กลัวหน้าเรียกมึงแม่
ทำไมอ่ะ
นี่มึงนางงามไหนเนี่ย
หนูเพิ่งได้ตะกรวดมานะคะ
ประกวด
ไม่ได้ประกวดมาค่ะ
แล้วนี่แกแต่งตัวอะไรของแกเนี่ยฮะ
แม่คะนี่ชุดของพาด้า
พาด้ามึงใส่ยังไงเหมือนลิงพาต้าเนี่ย
แม่ไม่น่าหลักเลยอ่ะ
นี่กูถามจริงบ้านมึงขายปลาไม่ได้รองเท้าอะไรของมึงเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวนี้เขากำลังนิยมแม่
ยี่ห้ออะไรรองเท้าเนี่ย
กุชซี่
เขามีแต่กุชชี่
นั่นแหละ
กำไรอะไรเนี่ย
ของแอร์เมส
แหวนน่ะของอะไรนะ
วัดประดู่นายทรงธรรมวัดประดู่นายทรงธรรม หลวงพ่อให้มา
มึงไป mix กับแบรนด์เนมได้ยังไงเนี่ย
ค่ะ
เอาละครับ เดี๋ยวจะเสียฤกษ์เสียยามนะครับเพื่อเป็นการเซอร์ไพรส์คุณผดุงชัยนะครับวันนี้มีเซอร์ไพรส์พิเศษที่จะให้กับคุณผดุงชัยนะครับเป็นดารา ที่ต้องบอกเลยว่าคุณผดุงชัยเห็นแล้วต้องว้าวแน่นอนเลย
เอามาปังๆจะเอามาหาฉันเอามาแบบปังๆ
นะครับไปพบกับเขาเลยนะครับคุณบอลครับ
ฉันจำชุดเธอได้ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมา
ครับ
ฉันขับรถผ่านพอดีเห็นเธอนั่งอยู่บนรถเมล์จะใส่มาจากบ้านเลยเหรอเนี่ย ฉันชอบเขามากเลยจะติดตามเขา
ตาม TikTok เหรอครับ
ตามหวยเธออยู่เนี่ย พักหลังก็บอกเลขเนี่ยมันเคลื่อนๆเลยอย่าสักจะให้อย่าไปถ่ายบ่อยเอาแน่ใจแล้วค่อยลง
ช่างอ่ำนะฮะคุณผดุงชัยครับ สุขสันต์วันเกิดครับ
นี่เธอแขกเขาก็อยู่เยอะแยะคนอื่นเขาจอดรถเขายังไม่มาหรอกแต่เขาเดี๋ยวเขาเห็น
เยอะไหนนะผมเห็นมีอยู่ 4-5 คนเอง
เธอเนี่ยแหม
วันนี้ไหนๆมาแล้วก็ผมมี เรื่องราวที่อยากเซอร์ไพรส์กับทุกๆคนครับถ้าใครอยากรู้ขอเสียงกรี๊ดนะครับ คือที่จริงแล้วนะฮะความรักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สวยงาม ความรัก มันมีหลากหลายเพศ แล้ววันนี้ครับ ผมมีเรื่องราวที่จะเซอร์ไพรส์ทุกคนแล้วเราสองคน ก็ได้คุยกันแล้ว ปกติแล้วเนี่ย มีแต่คนอื่น มาสั่งแหวนจากเขา วันนี้ ผมจะให้แหวนกับเขาครับ เป็นแฟนกับเราป่ะเป็นแฟนกับเราป่ะ
เธอ พูดอย่างนี้ฉันก็เขินสิบอล
เมื่อคุณเขินแล้วก็ ผมขอ ละลายพฤติกรรมคุณนะ
มึงเอาลิ้นออกมาเพื่อมึงเอาลิ้นออกมาเพื่อ แม่งมีมาหน่อยแล้วชักกลับด้วย
แม่ รถจุกของคุณเนี่ยช่างโคตรซิ่งโคตรแซด คุณครับ
ตายแล้ว
ผมอุตส่าห์ไปขายโหลมา เป็นแฟนกับเรานะ
เธอนี่ทำให้ฉันประทับใจ เธอรู้ไซส์ได้ไงใส่พอดีเลยเนี่ย
ผมแอบวัดตอนที่คุณหลับครับ
นี่แหวนมึงมาทำหลอกกูเป็นเกาหรือไง
แต่ก็สวยอยู่นะครับคุณผดุงชัยอุ้ยเอาอีกแล้ว
กูกลัวมึงนะเนี่ย ที่สองที่พอแล้ว
คุณไม่ครับผมเป็นพิธีกร ทำไมไม่ไปเป๋หาตัวนู้นล่ะฮะ คุณผดุงชัยครับนอกจากคุณบอล ทองพูนโคกโพ จะมาเซอร์ไพรส์แล้ว
ทำไมชื่อมันเชยจัง
ผมไม่ได้ขับแท็กซี่
วันนี้ยังมีอีกหนึ่งท่านเป็นดาราที่กำลังทำร่างทองอยู่แล้วก็ยังไม่ได้ลงสื่อลงโซเชียลที่ไหนเลยวันนี้งานแรกมาเซอร์ไพรส์ให้กับคุณผดุงชัยนะครับคุณตั๊ก บริบูรณ์ครับ
เสี่ยครับวันนี้ big surprise ให้กับเสี่ย
ขอบคุณเธอมาก
ผมรักเสี่ยมากครับ
เธอมาทุกปีเลยอ่ะ
ไม่เคยลืมฮะ
ปีที่แล้วเธอก็มา
วันเกิดของเสี่ยผมต้องมาสิครับเสี่ย
ฉันขอบคุณจริง
ทุกคนก็ต้องมางานของเสี่ย
มาทุกปีจริงๆ
เพราะเสี่ยเป็นที่รักของพวกเราทุกๆคนอยู่แล้ว
ดูแล้วเค้กเอียงอย่างนี้ฝั่งคุณบุญชัยจะได้เปรียบอยู่นะ
ขอบคุณเธอจริงๆไม่คิดว่าเธอเนี่ยจะเป็นคนมีน้ำใจเธอมีงานเยอะแยะแต่เธอก็มาให้ฉันทุกปี
รักเสี่ยครับ รักเสี่ยมาก เพราะคำว่ารักของเสี่ยไงครับเสี่ยอร่อยน่าอร่อยตาฮะ
ขอบคุณเธอมาก
เสี่ยจ๋า
มีอะไร
คนมันรักไปแล้ว
ขอบคุณเธอ
เสี่ยจะทำอะไรผมก็ได้ครับ
ฉันแบบปลื้มใจ
ผมฟิตหุ่นมาเพื่อเสี่ยนะครับ
ปลื้มใจเธอมากเลยจริงๆจากใจ ฉันไม่รู้จะทำยังไงจริงๆนะ ขอบคุณเธอมากขอให้เธอ เป็นคนดีแบบนี้ต่อไปนะ
ต้อยฟังผมนะ คือ พี่ต้อยเองก็สั่งมาว่าอย่าไปโปะเค้กเลยเดี๋ยวต้องไปอาบน้ำกันนาน
ใช่ใช่ใช่
กูก็ใจดีฟังเขาไม่คิดว่ามึงจะมาทำกับกู
ก็ฉันขอบคุณเธอเนี่ย
แต่ว่าวันนี้เป็นวันดีนะฮะยินดีครับเสี่ยครับ
ขอบคุณมากนะ
ยินดีครับเสี่ย
หยิบเค้กใส่ถาดหน่อยครับโอเค
โอเคนะครับเสี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาเป็นแค่มีสีสันแค่นั้น
ขอบคุณมาก ใช่แล้วฉันก็ขอบคุณเธอมาก
นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณเธอจริงๆ
เพราะว่าค่ะคุณแม่หนูต้องมาทุกงานแล้วค่ะคุณแม่ขาไม่มาไม่ได้เลยค่ะ
ขอบคุณเธอมากขอบคุณเธอมาก
เอางี้เลยฮะแล้ววันนี้นะฮะเซอร์ไพรส์นี่ไป 2ท่านแล้วยังไม่หมดแค่นี้นะฮะคุณผดุงชัย
อะไร
มีอีกเหรอคะ
เอ้ามีสิครับคุณผดุงชัยครับวันนี้เป็นเซอร์ไพรส์อีก
มีเหรอ
เป็นอะไรบ้างครับคุณผดุงชัย
ตาฉันไม่ค่อยดีสิ
มันพื้นนะฮะต้องระวังนิดนึงวันนี้มีเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งนะครับนอกจากคุณบอลแล้วนอกจากคุณตั๊กแล้ว
อ๋อ ใครอ่ะ
ครับ
เซอร์ไพรส์พิเศษอีกหนึ่งท่านครับเชิญครับ เดี๋ยวนะใส่มาขนาดไหนกูก็จำมึงได้ไอ้ต้อย ออกมาเนี่ยโอ้โหปิดฮาตัวเดียวเลยนึกว่าคนจำไม่ได้เหรอเขาเห็นหน้านี่ยังไม่เท่าไหร่นะมีใส่ชุดกิกกี้ด้วย ไอ้ต้อยไงเอาคนเดียวเลยกะดังคนเดียวเลยกล้องแช่อยู่กับมึงน่ะชุดก็เด่นอยู่แล้วฮะดังแน่ปีนี้
พูดมาทั้งหมดก็ ไม่เป็นความจริงนะครับ
แม่ กิกกี้ติดตามการเมืองนี่เจ้าของวันเกิดเขาอยู่นู่นไปทักทาย
ผดุงชัยวันนี้วันเกิดคุณผดุงชัย
เธอเป็นดาราหรือเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เป็นดารา
ถ่ายโอลิแฟนป่ะเนี่ย
เลิกทำแล้วฮะ
ไม่เห็นหน้าเธอเลยใครเนี่ย
จำไม่ได้ฮะผมต้อยไงฮะ
เปิดหน้ากาก
ต้อยไหนเปิดหน้ากากสิ
ต้อย
ใครจะไปจำได้ใส่หมวก
ไปเปิดอย่างนั้นได้เดี๋ยวเสียของสิหน้ากากก็อยู่นี่คุณดึงได้เลยฮะคุณผดุงชัยดึงได้เลย
ดึงได้เลยใช่ไหม
เนี่ยเกี่ยวตรงจมูกก็ได้เลย
ก็มาดิครับ